ก่อนอื่นเลยครับยุ้ยครับแนะนำตัวเองให้ทางบ้านได้รู้จักนิดหนึ่งครับ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยค่ะ จุฑามาศค่ายหนองสวงค่ะ ตอนนี้ก็รับทำงานเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
เออ ครับ
MC พิตตี้ถ่ายแบบ
โอ้ฟรีนะฟรี
ใช่ค่ะไม่
ไม่ฟรี
อ๋อ
ฟรีค่ะพี่
ไม่ฟรี
โอ๊ยเอาได้ยินคำว่าฟรีคำเดียวเออ
ไอ้นี่ชอบของฟรีอย่างเดียวเลย
ฟรีนี่หูกลางเลยอ่ะเออ
รับหมดเลย MC พิตตี้
ค่ะถ่ายแบบ
ตัดสวน
ไม่อันนั้นไม่ใช่แล้วค่ะ
ล้างบ่อไม่ได้นะ
อืม
<laughs> ไม่ได้ ก็แบบถ้าล้างรถอะไรอย่างนี้พอได้อยู่
ล้างรถพอได้ล้างตัว
เฮ้ย
ได้ค่ะ
พี่ได้ไหมอ่ะ
เออนะ
ได้ไหมอ่ะ
แต่เนี่ย
<laughs> ได้นะ
<laughs> ได้ใช่
เนี่ย
เราคิดจริงนะพูดเล่นอย่างนี้เนี่ยเราคิดนะ
เออ เอาน้ำร้อนล้างมันด้วยนะ
น้ำร้อนอย่างเดียวพอต้องใส่น้ำกรดด้วย
ใช่ เอาน้ำกรดด้วยไหวไหมไหวไหม
ถ้ายุ้ยจะทำกันสักขนาดนี้เนี่ยพี่ก็ยอม
เออนะฮะ
ได้ทุกอย่างครับเพราะว่าพี่รักยุ้ยนะ
เออ
รับฝีมือ
มานี่เป็นเทรนใช่ไหมไว้ขนหน้าแข้งเนี่ยฮะ <laughs> ผู้หญิงอะไรเนี่ยมีขนหน้าแข้งด้วยฮะ โอ้
พี่อย่ามายุ่งกับขนหน้าแข้งหนูมันเซ็กซี่
เฮ้ยถ้าใช่เซ็กซี่มากฮะถ้าไปย้อมเป็นสีทองนี่แบบนะโอ้โหชัดเจนเลยอ่ะเออดีฮะดีเออแต่
ของรักของหวง พี่เบย์เอาหน้าลงไปถูให้ดูหน่อยสิ
ทาครีมไหมทาครีมไหมทาครีมเอาไหมเออมันด้านๆนิดนึงนะเออนะฮะแหม
ไม่เป็นไรค่ะ มันหนูโกนไงหนูโกนมาแล้วแล้วที
เฮ้ยอย่าไปโกนเออถ้าไอ้นั่นนะโกนได้แต่เนี่ยโกนไม่ได้
ไม่ถ้าโกนแล้วมันจะเป็นตอไงเป็นตุ
เป็นต่อ
ไม่เป็น
่มๆไง
ครับ
ของหนูไม่เป็น
จริงเหรอเป็นขนอ่อนตลอดเวลาเลยเหรอ
อืม นะ
ไม่มีขนเพชรเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
มีความสามารถพิเศษอะไรไหม
ความสามารถพิเศษเหรอคะร้องเพลง
ร้องเพลงเป็นนักร้องมาก่อนอ่ะ
แต่อย่าให้หนูร้องดีกว่า
ทำไมจ๊ะ
ไม่ร้องดีกว่า
ไม่ร้องมีความสามารถพิเศษร้องเพลงแต่ไม่ร้องดีกว่า
มีความสามารถแต่ไม่ร้อง
นะฮะ
อย่าให้หนูร้องเลยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะปิด
ไม่ปกติร้องเพลงแนวไหน
ทีวี ก็สตริงทั่วไป
จริงทั่วไปสากล
ป๊อปทั่วไปอะไรเงี้ย
สากลหนูต้องอ่านเนื้อนะ
อ๋อ
สตริงนี่ชอบเพลงของใครมากที่สุด
เพลงของใครมากที่สุดล่ะคะ อันไหนที่ติด top chart หนูก็ชอบทุกอันนะคะ
อ๋อ
ได้โดฟิน
ได
ป้ระเภทพวกเห่อเจิ้นอะไรเงี้ยอันไหนมาแบบว่าแวมไพร์ไหนมาใหม่ๆนี่แกจะร้องก่อนเลย
นั่นแหละค่ะ
<laughs> นะฮะ
อันไหนมาอันดับหนึ่งอะหนูร้องได้หมด
น้ำชา
น้ำชาได้
สรุปแล้วซิงได้
ได้ค่ะ
ซิงอยู่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้โสดแต่ไม่ซิง
หมายถึงซิงอ่ะร้องเพลงไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นเลยชวนเข้าเรื่องอย่างเดียวเลย
อ๋อซิงใช่ไหม ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะเป็นไมค์ให้
โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นไมค์ให้นะ
จับมือนิดนึง
อืม
ไอ้เหี้ยมันแท้ว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวคารวะก่อน
เออ
ของแท้ว่ะ
ของแท้ใช่ไหม
เฮ้ยสองมือ
อื
เดี๋ยว
ม
เรียนแบบพี่หม่ำพี่เท่งหน่อย
เออ เออ
คว้างมาเลยคว้างมาเลย
เออ
กูเจอของแท้แล้วกูยอม
กูเจอของแท้แล้วกูยอม
ไม่
ค้นหามาตั้งนาน
มันก็ทำตัวว่าเหมือนว่ามันจะได้ของแท้นะเขามาถ่ายรายการเฉยๆนะเออคิดไปถึงไหนแล้วนะ
ฮะ เออ เปล่าได้สัมผัสไง
เออ อื
อย่าถูกตัวมันนะเทปนี้อย่าถูกตัว
ม ไม่แค่มือพี่ก็พอแล้วแค่มือพี่ก็พอแล้ว
อย่าถูกตัวมันนะเทปนี้ นะเฮ้ย
เออ
เป็นไงบ้างฮะณช่วงนี้เฮิร์ต
ช่วงนี้ไม่
อกหัก
hurt แล้วค่ะโสด
สบายสบาย โสดจริงป่ะ
คือโฟกัสไปที่เรื่องงานมากกว่าเรื่องหัวใจ
แล้วถ้าเกิดมีผู้ชายในสเปคเข้ามา พร้อมไหม
ก็พร้อม พร้อมที่จะเปิดใจตลอด
นั่งหลังตรงคำแมวพุงด้วย
อืม
นะฮะโกยมันขึ้นมา
อืม
อ่ะสเปคของเราไหนทำท่าโกยดิชอบอ่ะชอบขอโทษนะเอาโกยโชว์โกยโชว์โกยดิ
มีไม้ค้ำยันปะคะ
เอ้ย
มีไม้ค้ำยันปะ
ไม้ค้ำยันเหรอโอ้ยมีอยู่แล้วจะเอาจริงหรือเปล่า
กูบอกจริงช็อตเนี้ยกูชอบเนี่ย
เออ
เนี่ย